ชิงอันดับ3
เซตแรกนครนนทบุรีนำอยู่ก่อน2-1ครับก็ ยังมีลุ้นอยู่
ก็เป็นทางฝั่งของนครนนท์นะครับที่นำอยู่ในตอนนี้ครับ
ได้ดู
2-1 เซต
สังเกตดีๆครับ สองทีมนี้ถึงจะเป็นคู่แข่งกันแต่ว่าจริงๆแล้วก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ
เอาละครับ
เริ่มเซตที่4 ครับโสรยาพรหมราชจะเป็นคนเสิร์ฟครับ
ผู้สินให้สัญญาณครับใน เซตที่ 4ครับสุริยาพรหมราชครับเสิร์ฟ
ทีได้ อันเดอร์ลงมาตบลูกนี้ เซตแล้วแต่สิพร
แล้ว จังหวะนี้
ลงได้
เหนียวครับตั้งแต่
แต่เวลาจุด
ช่วงแรกของเกมเลย
ไปท้ายแต่ว่า
เอาละครับอนุพรมายังทันครับมาริกา
บอล
สุภารัตน์หยอดข้ามมาก่อน
มา
โอกาสตั้งเกมของอยุธยา จังหวะนี้สิริพร
ครับ
เอาครับคาริน่าขึ้นตียังได้อยู่ครับ
กัน
บอลแก้ไขแต่ว่าพลาดไปครับจังหวะนี้
ปฏิเสธ เราปณิกาไม่ผ่านได้เลยครับ หนักจังหวะตก
โอ้โห ตามแรกครับเป็นของทางฝั่งนครนนท์ครับ
พยายามจะตีให้ข้ามนะไกลๆสักลูกนี้ดูเสิร์ฟของ
กุลภาครับเสิร์ฟ
ยูพาเซส่งแล้ว
อนงพรครับตีมา
บอลไปไกล
ผลมาคาริน่า
หน้าเน็ตยังไง
ยังสู้กันอยู่หน้าเนี่ยครับ
ยูพาตีไปก่อน
วิภา บอลแก้
อาวุแก้ว
วันนากุลภาและเป็นมาริกาครับ
ร้อย
ฝังเลยครับ
การทอง ลูกนี้ตี
ไม่หนักเท่าไหร่แต่ทิศทางดีครับ
2-0แล้ว
2-0 คะแนนครับนครนนท์ขึ้นนำ
บอลเสิร์ฟโดยบุรพาครับหมายเลข16คุณเซต
ครับสุริยาให้สั้นครับแต่ว่ายังมีคาริน่าครับที่ขึ้นบล็อก
ระหว่างแข่งขันนะ
3-0 ครับ
ติดแฟลชด้วยนะมันจะเข้าตานักกีฬาแม้แต่ไฟนำทางก็ไม่ได้นะครับกล้องบางตัวเนี่ยบางทีไม่ได้เปิดแฟลชแต่ว่าเวลาถ่ายจะมีไฟนำทาง
บุรพาครับเสิร์ฟ
ไม่ได้นะครับมือถือรุ่นใหม่ๆ
บุรพายกมาหัวเสาแล้วจังหวะนี้
ไฟนำทาง
ลงครับขอไปครับ
เอาละ ลงพรลงมาเสิร์ฟแล้ว
เป็นแต้มของทางฝั่งอยุธยาครับ พนงพร
เจอลูกสนามแล้ว
มาล้นมาครับแล้วจังหวะนี้ถูกจับฟาวล์ครับ
จังหวะนี้เป็นแต้มของ
2-3 ครับ
ทีครับ 2-3 ครับ อนุพร พรหมรัตน์นะครับจะเป็นคนเสิร์ฟข้ามมาได้ลูกบริการเดอร์เซตเป็นบุรพา
จังหวะนี้ใครหน้า ถูกจับบล็อกครับ
จังหวะนี้
อลิสานะครับกับอุทัยวานครับขึ้นคู่กันครับ หนีไม่ออกครับแต้มขึ้นมาแล้วครับ3-3 คะแนน
จังหวะบล็อกที่
อนุพรครับเสิร์ฟ ต้องแก้ไขครับบอล3สุริยาให้สั้นกับอุทัยวันมายังอันเดอร์ขึ้นมาได้ และหัวเสาจังหวะนี้มาริกา เอาละครับสิริพรตีขึ้นไปวันนามายังเกี่ยวมาได้ครับแต่ว่า ไม่มีใครที่จะเล่นต่อครับ นี่ครับสิริพร ไอ้ยาลงมาวันนานี่ พุ่งมาได้ครับ
อนุพรพงษ์
ศิลภาครับให้มาจังหวะนี้จุฑารัตน์
สุธารัตน์จังหวะ
ตีลงไปครับ4-4 คะแนน
ตัวนี้ก็ มุ่งมั่นเต็มที่ครับ
ถือว่าออกตัวได้ดีทั้งคู่ครับ
ดูเซอร์
สุดท้ายครับเสิร์ฟ วิภาให้กับทางด้านของสิริพร
ล็อกก่อนครับยุพา
และจังหวะนี้กานิกาตีลงไปครับ
วางสวยครับการที่มันโทษ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับกดลงไป5-4 คะแนน
ตัว
บรรณาครับยกบอลขึ้นมากติกากดใส่บล็อกครับโอ้ คิดอะไรไม่ออกครับชั่วโมงนั้น โดนอุทัยวันกันติงครับ
แต่วัน
6-4 ครับ จากที่ตามอยู่ตอนนี้ขึ้นแซงแล้ว สิริพรครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีโอ้แล้ว ตามไปเล่นไม่ได้ครับ7-4 คะแนนแล้วครับตอนนี้ อยุธยา ATCC ขึ้นนำ
อยู่ที่
สิริพรครับเสิร์ฟ ที่มาที่จุฑารัตน์แต่ยกมาให้กับกติกาคราวนี้มายังรองไว้ได้ครับสิริพร กานิกาตีใส่บล็อก
โดนบล็อกจังหวะตอน
สุรภา ยกให้กับมาริกาครับ อัดบล็อกเหมือนกัน5-7 คะแนน
ปรบมือให้อัชราพรคงยศนะครับ น้องเพียวครับทีมชาติไทยที่จ่ายลงมาเจ็บแล้วในรายการนี้ไม่ได้วันนี้มาแล้วในสนามนะ
บอลเสิร์ฟของคาริน่าเคาเซอร์
ของ สุพีนครศรีเนี่ย วันนี้ก็มาเชียร์พี่ๆทีมด้วย
ยุพามาดึงได้สวยเลยครับและจังหวะนี้อุทัยวันครับ ทำแต้มที่ 8 ให้กับอยุธยา ATCC ครับเข้าป้ายไปก่อนครับในช่วงเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่ 1 เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อครับเกมในเซตที่ 4 รอบชิงอันดับ 3 นะครับ จำนวนเซตนี้ทางฝั่งของนครนนท์นี้ ได้เปรียบอยู่นะครับนำ2-1 เซต แต่ว่าจำนวนแต้มในเซตที่4ครับเป็นอยุธยา ATCC ครับที่นำอยู่8-5 คะแนน แล้วสุจิตราครับ ไปไม่ถึงบอลครับจังหวะนี้9-5 แล้วครับ กติกา ตีใส่วิภาครับ ยังบล็อกไว้ได้ครับจังหวะนี้อีกครั้งครับอุทัยวานคราวนี้ กดใส่บล็อกเลยครับ ยังไม่ดีขึ้นครับตอนนี้นครนนท์ ยิ้มหวานครับอุทัยวรรณแก่นสิน หนึ่งแรกมาดีครับมาริกาคราวนี้ ไม่พลาดครับ6-10 คะแนน วันนี้นะครับไม่ค่อยให้ได้เห็นรอยยิ้มนะครับของทีมนครนนท์วีซีเท่าไหร่ครับ มาริกาครับเสิร์ฟ อุทัยวรรณมา ทำอะไรดีไปหมดครับนี่ครับดูยิ้ม <laughs> 11-6 คะแนนครับ อุทัยวรรณครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดีซะด้วยครับอำพรไหลหลังจังหวะนี้ติดบล็อกของกันนิกาครับ เอาละครับตามมา12-6 คะแนน มีความสุขครับอยุธยา อุทัยวรรณครับเสิร์ฟ คราวนี้กติกาครับ ยังไปติดบล็อกอีกครั้งของกติกาก็ยังติดบล็อกครับเอาละครับเป็นโอกาสของอยุธยาและไหลหลังอนงพร มา รับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้มาริกา เจ็บมือครับอนงพร แล้วก็เป็น เวลานอกครับทางฝั่งของนครนนท์เรียกเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ สุดท้ายวันครับเสิร์ฟ นี่ครับปัญหาบอลแรกกลายเป็นทางฝั่งนครนนท์ครับที่ต้องแก้ไขโสระยาให้กับอนงพรครับ สุจิตายังเกี่ยวมาได้ มาริกาขึ้นตี บอลหลุดออกเส้นหลังไปครับ14-6 คะแนน อุทัยวันครับเสิร์ฟอีกครั้ง อำพรยกขึ้นมามาริกาครับตีอ้าวลงครับ7-14 คะแนน ก็ยังตามหลังอยู่ห่างครับทางฝั่งของนครนนท์ กติกาครับเสิร์ฟ ยังเซตไว้ได้ครับ วันนี้ ต้องแก้ไขไปก่อน เอาละครับสุรยาให้กับกนิกา ยังได้ครับคืนกลับมาบ้างครับจุฑารัตน์8-14 ครับ ผัดกันเล่นดีเป็นช่วงๆครับทั้งสองทีม ครับสุริยาให้กับอนงพรมากดใส่บล็อกเลยครับคราวนี้ จังหวะบอลมัน ต่ำลงมาแล้วนะครับ คิดอะไรไม่ได้ครับนอกจากตีใส่บล็อกไปก่อนครับ ครับอนงพรอีกครั้งหนึ่ง กุลภาครับให้อำพร ยังเกี่ยวไว้ได้ครับกนิกาตีใส่บล็อก กุลภายกมาให้กับจุฑารัตน์โดนจับบล็อกเหมือนกันครับคราวนี้อีกครั้งหนึ่งอำพรตั้งป้อมตีแล้วก็ เป็นแต้มของอยุธยาครับ15-9 คะแนน ช่วยกันบล็อกได้ดีครับอยุธยา กนิกาทิพย์ประโชติครับเสิร์ฟ ตอนนี้จุฑารัตน์กดใส่บล็อกโอ้ ดูเหมือนจะตันๆแล้วครับตอนนี้
ทางเทคนิค
การลุกของนครนนท์แล้วก็เป็นอยุธยา ATCC ครับที่ขึ้นนำ16-9 คะแนนเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
หมดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่
กลับมาชมกันต่อครับเกมในเซตที่ 4 อยุธยา ATCC ครับ ยังนำนครนนท์อยู่ครับตอนนี้ 16-9 คะแนนครับแล้วมา เสิร์ฟหลุดออกไปครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC ขอเปลี่ยนตัวหมายเลข3ออกหมายเลข6กันนิกาเข้า
แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับกนิกาสุทธิภาสครับลงไปแทนกนิกาทิพย์ประโชติ ชุดเน็ตไปหน่อยครับแต่ว่า ได้ฟาวล์ครับทางฝั่งของอยุธยา ดูเหมือนจะปวดหัวไหล่ครับอนงพรพรหมรัตน์ ไม่ดีครับสุรยา แจกแต้มคืนกลับไปครับ11-17 คะแนน สุรภาครับเสิร์ฟ สุรยา ยกครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ ยังเกี่ยวไว้ได้ครับมันนา โอ้แล้ว เป็นแต้มของทางฝั่งอยุธยาครับ18-11 คะแนน
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ขอเวลานอกครั้งที่
นครนนท์ต้องเรียกเวลานอกแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อครับ อนุพรครับเสิร์ฟ สุรภาให้กับคามิน่ามาโดนบล็อกครับ ได้บุกอีกครั้งครับ นครนนท์โอ้ยังหนีบล็อกไม่ออกครับ คราวนี้มาที่คาริน่าตีไม่โดนครับ ตายแล้วครับตอนนี้19-11 คะแนน อนุพรครับเสิร์ฟมา แรงไปหน่อยครับยังเอามือคลำบริเวณหัวไหล่อยู่นะครับ ต้องดูครับว่าจะเล่นไหวหรือไม่ครับ12-19 โอ้ บอลแรกไม่ดีครับพิพาตามไป แก้ไขไปก่อนครับบอล3แล้วก็มา <laughs> แก้ไขเสียไปครับ ทางด้านของอยุธยา13-19 ครับ นครนนท์ยังตามหลังอยู่ จุฑารัตน์ครับเสิร์ฟ ยังรองไว้ได้ครับ คราวนี้มาที่กติกา บอลบุกของอยุธยาตีมาไปใส่บล็อกครับ อีกครั้งหนึ่งครับ และจังหวะนี้มาริกาตีฉีกออกมาทางด้านขวาครับ14-19 ครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
นี่ครับ ทำได้ดีครับจังหวะนี้มาริกาแล้วก็อยุธยา ATCC ครับ เรียกเวลานอกครับเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่กันก่อนครับ หาชมกันต่อครับ ตอนนี้บุรพายกให้กับมาริกา โหลดมาแล้วก็ตัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ตายครับ โอ้อยุธยายังเหนียวอยู่อีกครั้งของนครนนท์คราวนี้เป็นคาร์ดิน่าตีใส่บล็อกโอ้แล้วเป็นแต้มของอยุธยาครับ เกมรับดีมากๆครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC
20-14 คะแนนครับ
หมายเลข3กันนิกาเข้า
โอ้กดไปหน่อๆ3ครั้งครับทำอะไรอยุธยาไม่ได้ครับ ศิริพรครับเสิร์ฟ กติกา ยุพายังรองไว้ได้ดีครับคราวนี้กติกาตีรับมาวันนาพุ่งมารับไว้ได้แก้ไขไปก่อน บอลรุกของอยุธยาอุทัยวันมาขอข้ามแล้วก็ลงไปบริเวณกลางคอร์ตครับ21-14 คะแนนครับ อยุธยาขึ้นนำจากอุทัยวันแก่งสิงห์ ศิริพรเสิร์ฟ เดี๋ยวพาลกสู่มาที่กติกาเอาละครับยังได้อยู่ มาตีไปใส่บล็อก อีกครั้งหนึ่งครับโสระยาเซตให้กับอุทัยวัน โอ้ฟอร์มฮอตเลยครับตอนนี้ 22-14 คะแนน สถานการณ์ไม่ดีแล้วครับนครนนท์ สิริพรเสิร์ฟครับ กติกาโอ้คราวนี้ ไปไกลเลยครับ กดไม่ลงครับ23-14 คะแนนครับ ที่มาที่จุฑารัตน์ครับคราวนี้มาริกาประหยัดบล็อก จากแดนหลังหยอดเบาๆครับยังได้อยู่กุลภาหน้าเซตไม่ดีครับจังหวะนี้โอวนายังตามไปเล่นมาได้มาริกา ไม่ผ่านบล็อกครับ กติกาก็ไม่ผ่านบล็อกอีกครั้งครับ super block ของทางฝั่ง อยุธยา ATCC ครับ3ครั้งติดต่อกันครับ แล้วก็เป็น set point ครับ 24-14 คะแนน สิริพรครับเสิร์ฟ กติกามาตีจังหวะนี้ รับล้นไปหน่อยครับ 15-24 นี่ครับจังหวะที่กติกาขึ้นตีครับ บอลเสิร์ฟของคาริน่าเคาเซอร์ครับ ยุพา อาทิโสระยาและตีจังหวะนี้ เป็นแต้มของทางฝั่งอยุธยาครับ 25-15 คะแนนครับ
ทีมสโมสร
โอ้สามารถเอาชนะได้ในเซตที่ 4 ครับ
5-15
เกมเสมอกัน 2-2 เซตครับต้องสู้กันต่อในเซตที่ 5 เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่และมาชมเซตตัดสินกันครับ